กลิ่นแปลกร้านปรับราคาลิเวอร์พูลเต็งเบรนท์เวตขยับตลาดเบื้องหลังซูบิเมนดี้คาบ้านนัดแรกสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 19 สิงหาคมกับผมโคตรแอ็คครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เรื่องราวของตลาดเบรนท์เวตเนี่ยเป็นอะไรที่ประหลาดมากครับอยู่ดีๆเมื่อคืนนี้ก็มีการหั่นราคาครับจากร้านถูกกฎหมายของทางอังกฤษนะ เขาปรับราคามาเป็นเต็งหนึ่งครับลิเวอร์พูลที่จะได้ตัวเดี๋ยวเรามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์เรื่องนี้กันแบบจัดเต็มรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันก่อนนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 ครับ มาครับเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะครับเมื่อวานนี้เกมวันอาทิตย์พรีเมียร์ลีกครับก็มีบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจอกับทางเชลซีแล้วก็เป็นแมนซิตี้ครับที่ชนะเชลซีไป 2-0 นะครับนะก็ทำให้ตารางคะแนนครับตอนนี้หลังจบสัปดาห์แรกจริงๆเนี่ย มันยังมีสเปอร์อีกนะสเปอร์กับเลสเตอร์แต่ว่าเราค่อยว่ากันแต่ถ้าเอาตอนนี้ไบรตันนำจ่าฝูงครับ คือยิง3ลูกไงส่วนทีมที่ยิง 2-0 เนี่ยก็จะมี3ทีม ด้วยกันนั่นก็คืออาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้นะก็จะรั้งกลุ่มที่ได้ลูกได้เสียเท่ากันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะไล่ๆลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็มารอดูครับว่าสเปอร์กับเลสเตอร์ผลจะออกมาเป็นยังไงถ้าสเปอร์ยิงได้เกิน3ลูกสเปอร์ก็จ่าฝูงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะ โอเค ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับ บอลลาลิก้าสเปนนะฮะ เลอัลโซเซดาดครับแพ้ลาโยบายากาโน่ 1-2 คาบ้านนัดแรกครับถามว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรายังไงมันไม่ได้เกี่ยวกับเราตรงๆครับแต่ว่ามันก็เกี่ยวกับ ทีมของมาร์ตินซูบิเมนดี้นะฮะ ที่ก่อนหน้านี้นะฮะถ้าเราจำกันได้ครับ สักวันสองวันเนี่ยนะฮะ ก็เลอัลโซเซดาดนะครับกุนซืออิกมานอลอักวาซิลนะครับเป็นผู้จัดการทีมนะฮะเขาก็เพิ่งออกมาพูดนะครับว่าเขาภูมิใจมากๆนะก่อนเกมเลยเขาภูมิใจมากที่ซูบิเมนดี้เนี่ยปฏิเสธค่าเหนื่อยมหาศาลจากลิเวอร์พูลแล้วก็อยู่กับทีมต่อเชื่อว่านักเตะก็คงคิดเหมือนกันว่าโซเซดัดเนี่ยคือทีมที่ดีที่สุดในโลกแล้วนะ ปรากฏว่าแพ้คาบ้าน 1-2 ครับก็ แหมในโลกออนไลน์ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศก็มีการพูดถึงเรื่องนี้นะก็บอกว่าเข้าใจในสิ่งที่เองเลือกนะสำนึกรักบ้านเกิดนะฮะซูมิเบนดี้แต่ก็โอกาสที่เราหยิบยื่นให้อ่ะโดยธรรมชาติลิเวอร์พูลไม่ค่อยมีโอกาสที่2เนาะ แบบถ้ารถไฟขบวนนี้ผ่านไปแล้วรถไฟบางทีไม่ได้ย้อนกลับมาแล้วมารับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคุณอาจจะได้ไปย้ายไปบาร์ซ่ามาดริดในอนาคตก็ได้แต่กับลิเวอร์พูลก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะก็ต้องเลือกในสิ่งที่คุณ <laughs> ต้องการนะฮะก็ต้องก็ตามนั้นนะครับ นอกจากนี้กุนซืออักวานอร์อิกวาซิลเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเกมด้วยถึง ถึงความในใจเขานะฮะว่ามันเป็นแบบนี้อยู่เสมอในทุกๆปีแบบว่าไอ้เรื่องการย้ายทีมผู้เล่นแบบมันจะมีแบบทีมนู้นทีมนี้ติดต่อเข้ามาเขาก็บอกว่าในส่วนของเอาคนขวาเนี่ยเลอน็อกมองเนี่ยคือไปแอตมาดริดแล้วส่วนเมริโน่เนี่ยเขาก็บอกว่าก็อาร์เซนอลก็กำลังคุยอยู่เขายอมรับเลยนะแล้วก็ในส่วนของมาร์ตินซูบิเบนดี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็ ลิเวอร์พูลเขาใช้คำว่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ เขาใช้คำว่าลิเวอร์พูล was willing to pay ซูบิเบนดี้ clause นั่นแปลว่าลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาให้กับซูบิเบนดี้นะฮะ นี่คือที่กุนซือเขาพูดเองเลยนะ ก่อนหน้านี้ was willing was เป็นอดีตไปแล้วก็คือก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายนั่นแปลว่า เป็นเรื่องจริงนะฮะที่ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาแม้ว่าจะมีเจรจาต่อรองอะไรก็ตามแต่สุดท้ายพร้อมจ่ายนั่นแหละ แต่ เขาก็พูดมาอีกท่อนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนี่ท่อนนี้ให้ดูข้างบน มันมีช่วงเวลาหนึ่งนะฮะที่กุนซือ อากวาซิลพูดเองเลยนะว่าผมไม่สามารถบอกคุณได้ด้วยซ้ำว่ามันมีช่วงเวลาหนึ่งว่าซูบิเบนดี้เนี่ยจะย้ายออกหรือจะอยู่ต่อจนกระทั่งนาทีสุดท้ายที่นักเตะเลือกอยู่ต่อมีอยู่ช่วงหนึ่งก็มืดแปดด้านเหมือนกันนึกว่าซูบิเบนดี้จะไปแล้วนึกว่าแบบจะต้องเสียแข้งหลัก3คนในซัมเมอร์เดียวกันแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ตอนนี้เลยต้องมองกันไปแล้วไปอยู่กับแอตมาดริดไปแล้วนะครับ มาเมริโน่คนกลางนี่ก็ กับอาร์เซนอลยังคุยกันอยู่ส่วนของเราด้านซ้ายมันจบไปตั้งนานแล้วนะอันนี้แค่มาย้อนในสิ่งที่กุนซือเขาพูดให้ฟังแล้วก็คงจะจบภายในวันนี้นะฮะหมายถึงว่าผมก็คงไม่กลับไปพูดถึงบ่อยๆแล้วนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรจำเป็นนะฮะทีนี้มาดูเรื่องของราวของมามาดัชชิวิลี่นะครับผู้รักษาประตูของบาเลนเซียเนี่ย ล่าสุดมีอัปเดตจากทางเดอะมิลเลอร์นะครับนะเขาก็บอกนะครับว่าลิเวอร์พูลอ่ะ แหมกำลังลิเวอร์พูลข้อเสนอที่ยื่นไป30ล้าน ปอนด์หรือว่า35ล้านยูโรรวมออปชั่นเนี่ยคือข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลมองว่าจะไม่เพิ่มจากนี้อีกแล้วนี่คือข้อเสนอที่สุดๆแล้วแบบประมาณว่าเราเชื่อว่าค่าตัวนักเตะมันต้องประมาณนี้ส่วนทางฝั่งลาลิก้าก็คือทางฝั่ง บาเลนเซียเนี่ยเขาอยากได้34ล้านปอนด์หรือประมาณ40ล้านยูโรอย่างที่เราก็ว่ากันแหละนะยังเจรจาค่าตัวกันต่ออีกนิดนึงแบบทางนั้นเขาอยากได้เพิ่มอีกนิดนึงทีนี้ทางสื่อเดอะมิลเลอร์ก็บอกนะครับว่าตัวมามาดาชิวิลี่นะครับได้มีการขอกับทางบาเลนเซียว่าโอ้โห รับเถอะราคาเนี้ยรับเถอะอย่าไปโกงราคาเยอะไปเดี๋ยวลิเวอร์พูลผมอยากย้ายไปลิเวอร์พูลจริงให้ผมทำตามความฝันเถอะนะแบบอยากย้ายมาลิเวอร์พูลจริงคืออันเนี้ยใจนักเตะโคตรมาแล้วก็มีการร้องขอกับสโมสรแล้วนะฮะถ้าเป็นตามที่เดอะมิลเลอร์บอกนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะมีการบรรลุข้อตกลงกันได้ก่อนปิดตลาดหรือเปล่าแล้วก็จะเป็นการตกลงยืมตัวอะไรกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอวันที่บทสรุปอีกทีนึงเราคงจะได้รู้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนที่จะไปข่าวซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้านะครับในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยแล้วก็มาพร้อมกับ2โปรนี้ถึงวันที่30กันยายนนะครับ buddy set 890 บาทแล้วก็ party set นี่จัดหนักจัดเต็มนะพิซซ่า2ถาดใหญ่ๆ14นิ้วนะฮะ chicken wing นะฮะสปาเกตตี้ truffle mushroom Caesar salad แล้วก็น้ำเป๊ปซี่2ขวดด้วยฝากไว้ด้วยนะครับ เรื่องราวของจาราดเบนเวดนะครับก็ ถามว่าเคยเป็นข่าวกับเราไหมพูดถึงเรื่องข่าวเป็นข่าวก่อนเคยเป็นข่าวแบบแวบๆว่าเราก็สเกลดูอยู่เราก็ชอบแต่เราทุกคนก็รู้กันก่อนอันนี้ว่าความยากคือเป็นทีมคู่แข่งร่วมเมืองการย้ายโดยตรงยากมากย้ายโดยอ้อมอาจจะเคยมีแต่ย้ายโดยตรงอ่ะยากมากแต่ ข่าวในซัมเมอร์นี้มันก็ไม่มีครับมันเคยมีในอดีตการปลายๆนะ แต่ข่าวในซัมเมอร์นี้ยังไม่มีแต่อยู่ดีๆเมื่อวานนี้ครับเมื่อคืนนี้ดีกว่าใช้คำว่าภายในเมื่อวานเมื่อคืนนี้ ทางร้านเดิมพันของอังกฤษ2เจ้าดังไม่ว่าจะเป็น Sky Bet นะครับหรือ 365 Bet เขามีการหั่นราคาค่อยๆหั่นหั่นหั่นขึ้นมาเป็นเต็ง1ลิเวอร์พูลเป็นเต็ง1ได้เบรนท์แวด หั่นลงมาหั่นลงมาเดี๋ยวผมให้ดูราคานะครับความประหลาดนะครับ เห็นไหมเอาอันนี้ของ Sky Bet นะครับ คือเดิมทีอ่ะแมนยูสนใจมากๆเรารู้กันอยู่ว่าแมนยูเคยยื่นข้อเสนอเข้าไป2รอบแต่ว่าทางเอเวอร์ตันตั้งค่าตัวไว้70ล้าน70ล้านบวกๆซึ่งแมนยูยื่นแค่4ประมาณ45กับ50แถวๆเนี้ยซึ่งยื่นเท่านี้ ทางนั้นเขาไม่รับทางนั้นเขามองว่าถูกไป ยังไงเขาก็จะเอา70เอเวอร์ตันแล้วซึ่งแมนยูตอนนี้เขาไปซื้อทั้งเดลิกซื้อทั้งโยโรมาแล้วเขาไม่น่ามาเอาเบรนท์เวดแล้วนะฮะอันนี้คือทางแมนยูเขาจบไปแล้วอุ้ยกดผิดนะแต่ทีนี้เนี่ย ไอราคาที่มันเปิดออกมามันกลายเป็นลิเวอร์พูลขึ้นมาแซงเต็ง1แมนยูไนเต็ดแบบอยู่ดีๆก็มา อ่ะของสกายเบทเนี่ยเป็น1/2 2/1ก็คือเดิมพัน1ได้2ถือว่าเป็นราคาที่เป็นอันดับเป็นเต็ง1ที่ไม่เขาปรับมาอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นอะไรไหมมาดูอีกอันนึงอีกค่ายนึงนะครับ4/5นั่นก็คือเดิมพัน5ได้4มันคือราคาที่ปรับมาแบบประหลาดมากแล้ว Anfield Sector ไปจับอยู่ตลอดครับว่ามันมีการปรับราคาเรื่อยๆไหมเรื่อยๆไหมจนกระทั่งตอนนี้ครับการเดิมพัน ของ365 Bet ตรงจาราดเบนเวดเนี่ยหายไปครับคือเขาปิดเดิมพันไปแล้ว คำถามสำคัญคือมันมีอะไรในกอไผ่หรือไม่เพื่อนๆลองมาคิดตามกัน บางครั้งผมต้องบอกเพื่อนๆว่ามันก็อาจจะมีอะไรในกอไผ่ก็ได้หรือไม่มีก็ได้จริงๆนะ เราเคยเห็นเคสแบบนี้บางครั้งไม่มีอะไรในกอไผ่เลยก็มีมันเป็นเพราะว่ากระแสมันมาจากไหนไม่รู้แฟนบอลไปรู้จากไหนอะไรมาหรือเปล่าไม่รู้แฟนบอลไปลุมเดิมพันอันนั้นเยอะจัดอ่ะ เขาก็ต้องปรับราคาลงมาปรับราคาลงมาแล้วจนถึงขั้นที่ต้องปิดนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติ อาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้เป็นการแตกตื่นหมู่ไป ทำให้เขาปิดกันเองก็ได้หรือมีอะไรในกอไผ่จริงๆจนคนไปเทเดิมพันกันเยอะ จนเขาทนไม่ไหวต้องปรับราคาลงหรือปิดอย่างที่เห็น นะซึ่งผมยังบอกเพื่อนๆไม่ได้ครับว่า มันเป็นแบบมีอะไรในกอไผ่หรือไม่มีอะไรในกอไผ่แต่ถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเป็นดีลนี้จริงๆแล้วสมมติ ให้นึกไว้ก่อนเลยว่าราคาแพงแน่ๆอย่างที่แมนยูเขาสู้ไม่ไหว70ล้านของเราถ้าซื้อก็คงไม่ต่ำกว่านั้นแล้วยิ่งเป็นเอเวอร์ตันอ่ะ เขาก็คงไม่อยากขายให้เราเท่าไหร่ถ้าเรายื่นไปถูกๆอ่ะมันก็ต้อง70ล้านบวกจริงๆอ่ะ แล้วถ้าเป็นคนนี้จริงๆสมมุติถ้าเป็นแบรนท์แวร์จริงๆมันคงเป็นดีลระดับแบบ big deal แล้วก็เป็นดีลระดับที่ดำดินอ่ะ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงอ่ะถ้ามันจะเป็นจริงนะ แล้วก็ถามว่าเหตุผลอะไรถ้าเราจะต้องทุ่มซื้อกองหลังเพิ่มก็อาจจะเป็นเหตุผลนี้แหละครับเรากำลังเสียกองหลัง1คน ก็คือโจโกเมส ที่มีโอกาสเสียผมใช้คำนี้อย่างที่เราทราบกันไม่ได้มีชื่อในเกมล่าสุดเจออิปสวิชเพื่อไปให้ไปเคลียร์เรื่องอนาคตตัวเองว่าพิจารณา option ของตัวเองซิว่ายังไงอะไรยังไงนะฮะทางเราอย่างที่ผมเคยรายงานเนาะหลายทีมสนใจ ทีมนิวคาสเซิลเชลซีคริสตัลพาเลซบาเยิร์นอีกนู่นนี่นั่นสนใจเพียบ ล่าสุด สื่อที่เป็นนักข่าวที่เป็นสายบอลนิวคาสเซิลนะครับอย่างมาร์คดักลาสของสื่อ iSport ของอังกฤษนะครับ confirm ว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยน่าจะถอนดีลจากมาร์คเกฮีและแพงจัดซื้อไม่ไหวก็ มองโกเมสเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เขาใช้คำว่าเป็นไปได้ เขาใช้คำว่า เนี่ย viable alternative to Mark Guehi เป็นทางเลือกที่เป็นไปได้เพราะเขามองว่าลิเวอร์พูลก็พร้อมขายถ้าได้ราคาที่เหมาะสมด้วยและซึ่งราคาก็ถูกกว่ามาร์คเกฮีอยู่แล้วสัก40ล้านลิเวอร์พูลก็น่าจะปล่อยแล้วตรงนี้เดี๋ยวรอดูว่านิวคาสเซิลจะโค้งกลับมาเอาหรือเปล่าแล้วก็อันนี้ไม่รู้มันจะเชื่อมโยงกับการว่า เฮ้ยเพราะลิเวอร์พูลจะเสียแล้วยังไงลิเวอร์พูลต้องซื้อเซนเตอร์เพิ่มไหมแล้วมันจะไปจบที่เบนแวร์ดจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับแต่ว่าอันนี้ ให้โน้ตไว้ก่อนว่ามันยังไม่มีสื่ออะไรที่รายงานถึงตรงๆมันมีแค่การปรับราคาของร้านเดิมพันถูกกฎหมายในอังกฤษนะครับทีนี้มาดูกันที่ฟาบริซิโอโรมาโน่กันบ้างนะครับก็มีการ เอางี้ผมเอา3แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือออกมาพูดถึงทิศทางตลาดใน2สัปดาห์สุดท้าย เริ่มต้นที่โรมาโน่จัดรายการ Here We Go Podcast ครับรายวันของเขานะครับ โรมาโน่ บอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ย ยังมีการขยับในเบื้องหลังครับ มีการติดต่อหาเอเย่นนักเตะ มีการติดต่อหาสโมสร แล้วก็มันไม่ใช่แค่กองกลางที่ติดต่อไปมีตำแหน่งอื่นๆด้วยที่พวกเขาเหมือนติดต่อสอบถามทั้งเอเย่นนักเตะทั้งสโมสรนั่นแปลว่าลิเวอร์พูลยังคงมีการเคลื่อนไหวครับในตลาดซื้อขายอยู่นะครับลิเวอร์พูลกำลังมองโอกาสที่จะโผล่ขึ้นมาใน2สัปดาห์สุดท้ายอยู่สำหรับผมคำว่าสำหรับผมก็คือสำหรับโรมาโน่นะเขาบอกสำหรับผมลิเวอร์พูลจะมีการขยับบางอย่างก่อนปิดตลาดเขาเชื่อแบบนั้นอันนี้ในมุมของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับจริงๆนี่ผมลืมเปิดของเดวิดออนสตีนนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังสิ่งที่ผมพูดนะภาพ ช่างมันเดวิดออนสตีนนะครับบอกว่า จะมีการ ลิเวอร์พูลอ่ะถ้าจะมีเซ็นก่อนปิดตลาดจริงจะเป็นการเซ็นคนที่พวกเขาเชื่อมั่นว่าดีพอจริงๆนะครับ จะต้องดีพอหรือดีอ่ะดีในมุมของทีมงานลิเวอร์พูลครับและลิเวอร์พูลเป็นทีมงานลิเวอร์พูลอ่ะไม่ใช่ ทีมงานที่จะมาสนใจแรงกดดันภายนอกสนใจเสียง กดดันจากแฟนบอลอะไรแบบนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้ไปสนใจตรงนั้นเท่าไหร่นักนี่ที่เดวิดออนสตีนเขาบอกนะฮะ นี่ มีพูดไว้ใน NBC Sport นี่ ผม เปิดให้ดูว่ามันอยู่ในนี้ที่ออนสตีนพูดนะครับอ้าวเขาบอกว่า มันเปิดไม่ได้นะเอาเป็นว่าเนี่ยออนสตีนพูดใน NBC Sport นะครับ อย่างที่ผมเปิดให้ดูเลยเนี่ย เห็นไหม คือต้องเป็นนักเตะที่ใช่เท่านั้นและไม่สนใจเสียงภายนอกนะ ดังนั้นเขาบอกว่าต้องมาจับตาดูครับว่าในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายก่อนปิดตลาด จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่แต่แน่นอนถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็จะต้องเป็นไปตาม same rule will apply นะครับก็คือเป็นไปตามกฎอย่างที่บอกครับว่าต้องเป็นนักเตะที่ใช่ที่คิดว่าเซ็นเข้ามาแล้วทำให้ทีมดีขึ้นเท่านั้นนะครับ อีกหนึ่งแหล่งข่าวจากพอกอสนะครับสายข่าวหงแดงของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นนะครับเขาพูดถึงการกลับมารับงาน CEO ฟุตบอลของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันมีผลอย่างมากกับนโยบายการซื้อขายของลิเวอร์พูลครับเขาทำงานในทุกๆวันเชื่อมโยงกับทางริชาร์ดฮิวส์ทำงานกันทุกวันนะแล้วก็แน่นอนว่านโยบายการซื้อตัวเนี่ยก็จะกลับไปสู่แบบดั้งเดิม ดั้งเดิมคือยังไงอะในเรื่องของขาออกเนี่ยก็ ขาออกก็พร้อมปล่อยนักเตะที่อาจจะไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมแต่ทำเงินได้อะไรก็ตามปล่อยเพื่อเป็นการระบายค่าเหนื่อย ระบายพื้นที่ ระบายสิ่งต่างๆแบบ เพื่อระดมทุนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เพื่อทำให้การเงินอยู่ในสถานะที่มั่นคงมีขายมีซื้อไม่ใช่ซื้ออย่างเดียวแล้วไม่ขายอะไรเงี้ยก็ยังไงพวกที่เป็นส่วนเกินเขาก็จะขายออกอย่างเช่นบ๊อบบี้คลาร์กอ่ะมันก็ไม่ถึงกับส่วนเกินหรอกแต่ทำเงินได้10ล้านเขาก็ขายแล้วก็อีกหลายๆคนที่เนี่ยอย่างเช่นเซฟฟานเดนเบิร์กนัทฟิลิปพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะย้ายออกก่อนปิดตลาดฟาบิโอคาร์บาโยก็ย้ายออกไปแล้ว นอกจากในขาออก ขาเข้าครับสำคัญมาก พอกลับมาสู่ยุคของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดครับมันก็จะกลับเข้าสู่เรื่องของเป้าหมายอันดับหนึ่ง ต้องเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งถ้าจะซื้อเพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมนะแบบทีมแน่นๆอยู่แล้วสมมติทีมแน่นๆอยู่ไม่ใช่ว่าขาดอ่ะ ไม่ใช่ว่าขาดอ่ะถ้าทีมแน่นๆอยู่อ่ะแต่ถ้าจะซื้อมันต้องมีการซื้อคนที่เป็น game changing คนที่สามารถซื้อมาแล้วเปลี่ยนเกมให้ลิเวอร์พูลดีขึ้นได้เลย เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับเช่นยกตัวอย่างในอดีตตั้งแต่ตอนที่ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นผอ.กีฬาแล้วทำก็คือฟานไดค์ อันดับหนึ่งต้องเอาให้ได้อาริซงเบเกอร์อันดับหนึ่งต้องเอาให้ได้เกอิต้าอันดับหนึ่งต้องเอาให้ได้ฟาบินโยอันดับหนึ่งต้องเอาให้ได้เขายกตัวอย่างมา4ดีลนะครับพอกอสใน4ดีลนี้มีล้มเหลวก็แค่ดีลเดียวถ้าพูดตรงๆเลยก็คือเกอิต้าแต่ประสบความสำเร็จก็คือฟานไดค์อาริซงเบเกอร์แล้วก็ฟาบินโย เนาะก็ อ่ะมารอดูกันครับว่า2สัปดาห์สุดท้ายจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมส่วนเรื่องบ๊อบบี้คลาร์กนะครับอัปเดตแบบ Exclusive จากเดฟโอซีคอปส์นะครับสายข่าววงในที่มีรู้เรื่องขาออกเยอะมากนะฮะเขาก็บอก confirm นะครับว่านอกจากก่อนหน้านี้ที่เขา confirm นะว่าตกลงค่าตัว10ล้าน ปอนด์กับทาง เรดบูลซาบวกได้แล้วเนี่ยในส่วนของนักเตะครับบ๊อบบี้คลาร์ก agree personal term แล้วครับก็คือการบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางออสเตรียแล้วนะฮะก็เตรียมครับ ค่าตัวก็ตกลงแล้วค่านงค่าเหนื่อยก็ตกลงแล้วก็เดี๋ยวเตรียมย้ายครับอาจจะสัปดาห์นี้ อาจจะได้เห็นเสร็จสิ้นก็ได้เดี๋ยวเรามารอติดตามกันเป็นการเซ็นสัญญากัน5ปีด้วยกันนะครับ โอเคทีนี้สีสันทิ้งท้ายนะครับมาดูเรื่องราวของโมซาร่าแน่นอนครับก็มีการเขียนกันถึงเยอะแยะแหละเพราะว่าโมซาร่าเมื่อวานนี้นัดแรกเมื่อวันก่อนนะโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับยิง1จ่าย1ในนัดแรกเจอกับอิปสวิชทาวน์แล้วก็ทำสถิติมากมายแต่ว่า หัวข้ออย่างที่เจมส์เพียร์สเขียนเนี่ยเขาก็บอกว่านี่คือแบบว่าซาร่าพิสูจน์เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลยังขาดไม่ได้นะ can't live without นะครับอยู่ไม่ได้นะแบบว่าอารมณ์ประมาณว่ายังขาดไม่ได้นะซาร่าตอนนี้นะแต่ว่ามันก็มีอยู่ท่อนหนึ่งครับที่ ใช้คำว่าเป็นสีสันแล้วกัน เขาบอกว่าลิเวอร์พูลครับเพิ่งทำการติดตั้งสร้างนะครับเพิ่งทำการสร้าง Coffee Bar อยู่บริเวณ Inside Player Entrance ตรงทางเข้าของศูนย์ฝึก AXA Training Center ศูนย์ฝึกเคิร์กบี้นะตรงทางเข้าศูนย์ฝึกอะเอาง่ายๆ ทางเข้านักเตะมีการติดตั้งบาร์ coffee เอาไว้เพื่ออะไรมันมีจุดประสงค์ครับ เพื่อให้นักเตะ มานั่งจิบแฟจิบชาอะไรกันคุยกันสร้างสังคมกันมีความสนิทสนมกันเขาบอกว่าหนึ่งในนั้นคือโมซาร่าที่ไปที่บาร์นี้ประจำหลังจากมีการติดตั้งบาร์นะครับแล้วก็จะใช้เวลาร่วมกับพวกคอตตาซิมิกาโซบอสไลแล้วก็เทรนต์อาร์โนอะไรพวกนี้นะเป็นต้น เขาก็ไม่ได้มีการบอกว่าบาร์ coffee เป็นยังไงผมก็ไม่เห็นไม่มีการถ่ายรูปให้ดูด้วยแต่ว่าเจมส์เพียร์สเขาทราบข้อมูลตรงนี้เขาก็บอกมา แต่ว่าในคลิปซ้อมล่าสุดเมื่อก่อนถึงเกมกับอิปสวิชเนี่ย ผมไม่รู้ว่านี่เรียก coffee bar ไหมหรืออันนี้เป็นแค่ในห้องครัวก็ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆลองดูซิเขาเรียกว่า coffee bar ได้ไหม ข้างหลังมันก็มีชงกาแฟจริงๆนะแต่ว่ามันมีหลายอย่างอ่ะมีทำน้ำผลไม้ปั่นอะไรกันด้วยเนี่ยแล้วดูดิโมซาร่าเนี่ย ล็อบโบแล้วก็โซโบเนี่ยมาในห้องนี้แล้วซาร่าก็บอกว่าเนี่ยทำให้ลูกกินประจำเนี่ยใส่พวกผลไม้ไปแล้วก็เอามาปั่นใส่นมนะแล้วก็ ทำให้โซโบกินอ่ะเอาง่ายๆเชี่ยวชาญ คือผมไม่รู้ว่านี่เรียกว่า coffee bar ได้ไหมเพื่อนๆลองแสดงความเห็นเข้ามาแล้วกัน หรืออาจจะไม่ใช่อันนี้เป็นห้องครัวอยู่แล้วหรือเปล่า แต่มันมีนะมันมี coffee ในนี้ด้วยอ่ะ แต่มันก็มีผลไม้มีอะไรที่เป็นสุขภาพด้วยอ่ะ นี่แล้วก็เนี่ยทำให้แบบโซโบด้วยมีคนก็บอกนะฮะ ก็ผมก็ไม่มั่นใจเพื่อนๆลองแสดงความเห็นเข้ามาแล้วกันอันนี้เป็นเกร็ดสีสันส่วนอันนี้ผมชอบครับแค่นี้ไม่มีอะไรเลย เป็นอีกบุคลิกที่ต่างจากคล็อป มีคนบอกว่าน่าจะคล้ายไปทางราฟาเอลเบนิเตสมากกว่าตอนที่ยิงได้ ไม่ได้แบบว่าวิ่งหรือว่าอะไรแบบคล็อปที่แบบเป็นพลังงานแบบ heavy metal ขนาดนั้น แต่ก็จะเป็นแบบ ประมาณนี้ครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบคลิปนะครับ ส่วนใครที่สนใจติดต่อลงโฆษณาลงสปอนเซอร์ช่องโคตรแอ็คหรืออยากจะร่วมงานกันนะครับ ตอนนี้พื้นที่โฆษณายังว่างอยู่นะครับ มาพูดคุยกันได้ในเพจโคตรแอ็คใน inbox ของโคตรแอ็คนะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ง่ายๆ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับ กดส่ง donate Super Chat Super Sticker หรือสมัครสมาชิกเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ